เอาละครับหลังจาก part ที่แล้วครับผมที่เราได้นักเตะไทยอย่างสุพนัทเหมือนตามานะครับแล้วก็ชนะศึกแดงเดือดมาด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตลาดก็ได้ปิดลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ในวันนี้นี่ผมมองว่าเราจะมาเน้นในเรื่องแท็กติกดีกว่าครับเราก็จะมาวางแท็กติกนะครับผมเพื่อให้ทีมของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผมแล้วก็มาดูกันเรื่อง Academy ของชุดเด็กด้วยนะครับผมว่าเราจะทำยังไงให้ทีมของเราเนี่ยมีนักเตะดีๆเข้ามานะครับก็เดี๋ยวจะเป็นไงก็ไปติดตามพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย Over Top Up ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับ FC 25 บริการเติม FC Point ก็มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC 25 กลับมาอยู่กับ Manchester United part ที่ 5 แล้วนะครับผมและก่อนที่ไปรับชมไม่ลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผม part นี้ก็ขอสัก100ไลค์เช่นเคยครับและขอคน1 sub พาช่องผมไปถึง 30,000 Subscribe ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดก็รบกวนครับกดให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมมาหลังจากที่ตลาดได้ปิดลงไปแล้วนะครับผมก็มีหลายๆอย่างที่ยังต้องแก้นะครับผมทั้งเรื่องของแท็กติกทั้งเรื่องของอื่นๆนะครับผมทั้ง Academy อีกนะครับเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของ Academy เลยนะครับผม Academy เนี่ยมันจะเป็นการที่เราจะสามารถแบบว่าเล่นในชุดเด็กได้นะครับผมเรากำลังเนี่ยตอนนี้ฮะผมกำลังจะหานักเตะที่เป็นของคนไทยอยู่นะครับผมเพื่อมาเข้า Academy ชุดเล็กของ Manchester United นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูครับว่า Academy เนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนไปทางไหนได้บ้างเพื่อให้มันเข้ากับท่านเซอร์ที่เป็นคนไทยนะครับและมาในส่วนของแท็กติกเลยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยแท็กติกเนี่ยผมก็วางแท็กติกใหม่ไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมในส่วนของแท็กติกนะครับผมเปลี่ยนมาเป็น 4-3-3 Attack นะครับผมก็ที่สับเปลี่ยนจะเป็นส่วนมากจะเป็นแดนกลางนะครับก็บูโน่เฟอร์นัสกับอูกาเต้ครับจะไปยืนเป็น กองกลางที่ตัวถอยลงมาหน่อยนะครับผมและให้โคพาเมอร์ครับผมเป็น Shadow Striker นะครับผมก็คือเป็นกองกลางตัวรุกนั่นแหละฮะแต่เล่น role เป็น Shadow Striker นะครับผมเพื่อเป็นตัวที่สอดขึ้นไปยิงประตูได้นะครับผมนี่ครับและนี่คือแท็กติกที่เราวางไว้นะครับผมอย่างลาสมุทฮอยลูนี่ผมให้เขาเป็น poacher นะครับกองหน้าตัวจบสกอร์นะครับผมกรีนวูดกับแรดฟอร์ดครับเป็น inside forward ครับผมตัดเข้ามาเพื่อช่วยทำประตูครับแล้วก็โคพาเมอร์นะครับเป็น Shadow Striker นะครับผมก็คือทำเกมได้ด้วยแล้วก็ขึ้นไปยิงประตูได้ด้วยครับผมเหมือนสอดขึ้นไปยิงนะครับแล้วก็บูโน่เฟอร์นัสนะครับผมให้เขาเป็น box to box นะครับแล้วก็อูกาเต้เป็นตัว holding นะครับผมก็คือยืนรอตัดเกมนั่นเองนะครับ ทางด้านของมาไทเดลิกนะครับผมให้เขาเป็นball playing defender นะครับก็คือ รับบอลแล้วก็คอยจ่ายให้กองกลางเพื่อทำเกมขึ้นไปต่อนะครับผมแล้วก็ลิซันโดมาร์ติเนสแน่นอนครับผมตัว stopper ตัวชนนะครับลุคชอกับมาสลาอุยครับผมเหมือนกันที่วิงแบ็กนะครับผมก็คือเติมขึ้นไปช่วยคอยเปิดบอลอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ DKR เป็น goalkeeper แบบดั้งเดิมนะครับผมไม่ใช่ ตัวออกมาตัดเกมอะไรมากมายนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มเกมแรกนะครับผมที่เกมเจอกับฟูลแลมเลยนะครับในศึกคาราบาวคัพนัดแรกนะครับพร้อมแล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับฝั่งทางด้านของฟูลแลมนะครับมาในแผน 4-2-3-1Y นะครับกองหน้าเป็นวินนิซิอุสครับผมกองกลางตัวรุกแอนเดสเปเรล่าครับตัวรับมีเบิร์ชกับลีดครับปีกขวาอิวบี้ปีกซ้ายสมิธโลครับผมกองหลังแอนเดอร์เซนจับคู่กับบาซี่ครับผมแบ็คขวาคาสตาเย่ครับแบ็คซ้ายเป็นโรบิสันโกเป็นโกมิสนะครับ5เกมล่าสุดนะผมชนะ3แล้วก็แพ้2ฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม Tactical Preset นะครับผมมาแบบ Counter Attack นะครับ Key Defense ก็จะมีโกมิส คาสตานเย่แล้วก็บาซี่นะครับ Key Attack ไม่มีนะครับคุณผู้ชมก็เกมนี้จะเน้นสายแบบว่ารับแล้วก็รอสวนนั่นเองนะครับ ส่วนนักเตะของเรานะครับคุณผู้ชมตามที่ผมสัญญาไว้นะครับพอบอลถ้วยนะครับผม goalkeeper ครับผมจะเอาเป็นทางด้านของบายินดีลงนะครับผมนะผมสัญญากับคุณผู้ชมไว้แล้วนะครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอยู่กันที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมอันเดรสเปเรล่านี่ ยิง3ประตูใน3เกมอะฟอร์มดีจัด ไปครับเราเตรียมตัวลุยกันดีกว่าฮะ บอลมาที่คาเซมิโร่ครับ มาถึงจังหวะนี้ครับมาที่กานาโช กานาโชนี่ดึงเข้ากลางมาต่อแล้วตบมาต่อบอลมาที่โคพาเมอร์ครับพาเมอร์จะลองปั่นขวาโชว์ไปทีนึงก็โอ้โหเบนด้าเซฟได้ครับ บอลนี้คาเซมิโร่ดักได้ครับแล้วเห็นช่องครับผมเจนิโจชัวเซิร์ฟเซ่โอ้โหเบนด้า500เซฟอีกแล้ว แล้วบอลนี้เบนด้าผมเปิดที่ขึ้นมามาเลเซียมารอดักอยู่ข้างหน้าครับบอลมาที่กานาโช ลงมาต่อนี้พาเมอร์มาถึงสุพนัทครับ สุพนัทดึงมาก่อนเจนิสุพนัทเมอร์ดึงมาก่อนแล้วก็ไหลมาต่อนี้โคพาวเมอร์แล้วโอ้โหชนเสา เปร่าแทงมาต่อจนนี้ครับผมและด้านหน้าเกือบหลุดครับผมดีนะเรามาวิ่งป้องกันไว้ก่อนครับ แล้วมาแทงมาต่อนี้สมิธโร คืนมาก่อนนะแล้วบอลอยู่นี้ไหลมาต่อแอนเดเปเรล่าและยิงลูกนี้ไปดีโอ้โหเซฟได้ก่อนครับ พาเมอร์ดึงครับพาเมอร์ดึงจุดนี้แล้วมีช่องก็ลองยิงหน่อยแล้วกันก็ติดครับ ยังไม่ได้แต่บอลย้อนกลับมาต่อจังหวะนี้ครับกานาโชโดนชนครับลูกนี้จานไม่เป่าอีกแล้วครับ และเจอการโชได้ครับกาโชจุดนี้ไงฮะไหลมาต่อสุพนัทยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหนักเตะไทยครับ คนแรกที่ยิงให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะสุพนัทเหมือนตา วู้ นี่ครับผมบอลจีดูครับตัดมาได้แล้วดูครับ
Just lost his bearings there.
การละโชคครับแทงมาแรงลูกนี้แล้วก็โอ้โหสุพนัทบอก โล่งๆครับ
See that again.
สวยงามมาก บอลมาถึงหน้าของรีดจะไปเองงั้นเหรอ
Teammates around him.
แล้วแทงมาต่อจังหวะนี้โอ้โหแล้วโอ้โหจังหวะนี้ยิงกันเรียบร้อยเลยครับผมโอ้ยโดนแม่งหลอกครับ
And they weren't behind.
โอ้ยนี่ฮะแทงมาตรงกลางจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับผมออกมาแล้วก็ไม่ทันจริงๆครับผมฝั่งตรงข้ามยิงเร็วครับ
That's a good finish.
มาเลเซียแทงมาต่อจังหวะนี้เล่นเร็วทางด้านของแมนยูต้องเล่นเร็วคืนครับบอลมาที่โคพาเมอร์ พาเมอร์ตัวนี้ยกมาต่อเซิร์กเซ่โค้งลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ
And danger averted. Well read.
แล้วบอลแทงต่อมาจากโจชัวเซ็กเซ่ครับมาถึงที่สุพนัทเหมือนตาเรียบร้อยผมโอ้โหคนเดียว2ลูกครับ โอ้โหเดือดเกิน โอ้โหนี่ครับบอลจนนี้ผมรับมาจากเซิร์กเซ่พลิกแล้วแทงมาต่อนี้สุพนัทหลุดมาแล้วก็ซัดขวาลูกนี้โอ้โหคมเกินนะเรียบร้อยครับ เอาแล้วว่ะนักเตะไทยจะแฮตทริกว่ะ บอลมาที่หน้าของคาเซมิโร่ครับไหลลงมาต่อครับบอลมาที่หน้าของบูโน่เฟอร์นัส แล้วมาต่อนี้เซิร์กเซ่ยกมาต่อที่สุพนัทจับและยิงโอ้โหจังหวะนี้วอลเล่เบาเกินไปครับบอลนี้มาได้อยู่ครับโคพาเมอร์ไหลมาต่อที่สุพนัทจังหวะนี้เอาไงฮะลองปั่นดูลูกนี้แล้วกันก็โอ้โหข้ามคานครับ ฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวเพิ่มเติมนะครับผมเอาทางด้านของเนลสันเข้าไปแทนโกโดครับ
Time for the change.
บอลนี้เปิดทิ้งขึ้นมาแล้วบอลมาเข้าทางเจ้านี้แล้วเข้าทางคูเดสยิงโอ้โหเรียบร้อยผม 2-2 อะไรของมันวะเนี่ย
Well, here's the replay.
โอ้ยนี่ครับบอลจะดีครับมงมาโอ้โห
Perfectly placed.
มันโชคดีเหลือเกินครับ
Box is equal to it.
บอลมาที่เนลสันครับ เนลสันจะดึงครับบอลมาถึงด้านของเอเดรเปเรล่า แล้วมาถึงจังหวะนี้และยิงลูกนี้เลยก็ไปยินดีเซฟครับ แล้วเปิดมาต่ออีกทีจังหวะนี้และบอลเข้าทางลูกนี้เรียบร้อยครับผม โอ้ย
What they were looking for, and he's come up with it.
นะครับบอลมาที่การนาโชครับแทงมาต่อที่โจชัวเซอร์เซ่ ได้อยู่ครับเซอร์เซ่ขยับด้วยเซอร์เซ่แล้วบอลมาต่อนี้การนาโชดึงแล้วไหลมาต่ออยู่นี้ได้อยู่ครับสุพนัทยิงซ้ายลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ โบโน่จะมาต่อจากนี้บอลมาที่สุพนัทครับ สุพนัทแทงมาต่อจากนี้ได้อยู่และโคพาเมอร์วิ่งแล้วบอลไหลมาต่อนี้บอลไปที่บูโน่ ยิงมาครับผม 3-3 ครับ โอเค ยังพอกลับมาได้อยู่ โอ้นี่ครับบอลเจนี้ครับผมดึงมาสุพนัทตบมาต่อเจนี้ครับบอลที่บูโน่ดึงมาแล้วก็ซัดไปลูกนี้ครับคมกริบ
Such power. What a great finish that is.
นี่ฮะยัดไปเลยครับ โอ้โห
Had the potential to go the distance.
เกมแรกก็ลำบากแล้วนะครับคุณผู้ชมเราต้องมาเตะจุดโทษครับ
And so the penalty shootout about
บอลนี้โบโน่ครับไปฮะ
the player this
ยิง มา อันเดสเปเรล่าผมจังหวะนี้ซ้าย โอ้โหช้า โจชัวเซิร์เซ่ครับผมจังหวะนี้ยิง โอเค
Converted. And he steps up to take his
กวยเดสครับผมจังหวะนี้แรงด้วยขวา ยิงซ้ายครับ
road. Beautifully done.
จังหวะนี้อีริกเซนครับผม ยิงได้อยู่ครับ
Placement there. And up he comes, doing his best to
เอมิลสมิธโรผมจังหวะนี้ซ้ายแม่งยิงขวาอีก
finding the bottom corner.
แฮร์รี่แม็กไกวครับผมจังหวะนี้ยิงโอเค
From the spot.
เนลสันครับผมจังหวะนี้กลางชัวร์มา
And one.
แล้วเป็นคาเซมิโร่ครับผมที่จะมาปิดให้ครับ คาเซมิโร่บอกจังหวะนี้ซัดไปแบบเต็มแรงไปเลยเรียบร้อยครับผม ยังรอดอีก โอ้โหเข้ารอบครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้ยแต่ละนัดก็กว่าจะผ่านได้ มีแต่ความเหนื่อยความท้อ โอ้โหรอดไปครับ สถิติของเกมนี้นะครับคุณผู้ชมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองบอลอยู่ที่ 50% ครับมีโอกาสยิง 19 ครั้งได้มา 3 ลูกนะครับผมส่งสำเร็จ 112 ครั้ง tackle 23 ครั้งชนะไป 8 ครั้งนะครับเลี้ยงบอลสำเร็จ 96% ยิงแม่นยำ 47% แล้วก็ส่งแม่นยำอยู่ที่ 88% นะครับผมฟอร์มก็ไม่ดีอีกแล้วนะครับแต่เข้ารอบได้ก็สุดยอดครับผมสุพนัทเหมือนตาครับผมเป็น Man of the Match ของเกมนี้ครับเอาละครับคุณผู้ชมเกมเจอกับคริสตัลพาเลซเดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์เล็กน้อยมาให้ดูนะครับเกมเจอกับทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับผมก็จบกันไปด้วยสกอร์ 5-0 นะครับผมฟอร์มดีของทันเซอร์นะครับ อยู่ๆเกมวันนี้ก็ ฟอร์มดีขึ้นมาสักงั้นนะฮอยลุนครับผมโอกาส 4 ครั้งได้มาถึง 2 ประตูนะครับ ประตูแรกครับคุณผู้ชม
This could be dangerous.
นี่ฮะเป็นประตูที่ฮอยลุนครับผมหลุดเข้ามาแล้วก็ยิงลูกแรกไปครับผมสวยงามฮะ
Take a lead that's more than warranted.
นี่ครับคุณผู้ชมสวยงาม ประตูที่2ครับผมหลุดมาจากจังหวะนี้ครับนี่ฮะ
And it's a goal that's a real settler for them.
พักมาแล้วก็ยิงลูกนี้ครับผมด้านเมสันกรีนวูดครับผม ลูกที่3ผมจากมาคาร์แดนฟอร์ดครับผมรับมาจ่อจากโคพาเมอร์ลูกปั่นลูกนี้ครับโอ้โหเต็มคาน
And they're running away.
โอ้ยดูครับคานด้านบนเลยครับผมแล้วก็เสียบเข้าไปดูฮะอีกทีนึงครับผม ปั่นลูกนี้ครับโอ้โห หมดเกิน แล้วประตูที่4ครับผม
Lovely weighted
จากทางด้านเมสันกรีนวูดอีกครั้งครับรับมาต่อแล้วก็ยิงลูกนี้ครับ สวยงามจริงๆครับผม และก็ลูกสุดท้ายครับผมจากลาสมุสฮอยลุนครับเปิดมาดูครับผมตบระบบเข้ามาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ5-0ครับ
You don't see diving headers very often these days. When you do, it makes it even more special.
นี่ฮะโอ้สวยงามจริง สำหรับ Academy นี่ครับผมตอนนี้ผมส่งสเกลไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมให้หานักเตะไทยนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่มีรายงานมานะครับผมก็ต้องรอกันต่อไปนะครับผมว่าจะมีใครเข้ามาบ้างในส่วนของ Academy ของเรานะครับ เกมที่ 2 ครับคุณผู้ชมอยู่กันในศึกยูโรปาลีกจะเจอกับทเวนเต้นะครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนเกมนะครับคุณผู้ชมทเวนเต้มาในแผน 4-3-3 Attack นะครับกองหน้าเป็นแลมเมอร์ครับกองกลางมีสเตจินแรปแล้วก็โคโลนะครับผมปีกขวาลอตปีกซ้ายเป็นแฟนเบอร์เกนครับกองหลังนี่เบิร์นจับคู่กับฮิลเกอร์ครับแบ็คขวาฟานรูทแบ็คซ้ายเป็นเอ็ดดี้และโกเป็นอันนี้ฮะ understore นะครับผม uninstall ฮะ <laughs> ลบโปรแกรมทิ้งซะ แล้วก็แผนนะครับผมมาในแบบ wing play ครับผมเล่นออกปีกเปิดเข้ากลางนั่นเองนะ key defense จะเป็นฮิลเกอร์ key attack ก็จะเป็นสเตจินครับไม่ใช่สเตจินนี่ต้องอ่านว่าสเตนครับ นักเตะของเราก็ต้องมีพักกันอีกแล้วครับผมเดลิสเหนื่อยเอาโยโรลงนะครับผมลุกชอเหนื่อยนะครับผมส่งทางด้านของดาโลลงโอเคสวยงามครับแล้วก็กองกลางตอนนี้ยังพอไหวอยู่ครับปีกซ้ายมาคาร์ดฟอร์ดเหนื่อยครับก็ต้องเป็นอาริฮันโดกานาโชครับ แล้วก็เมสันกินวูดเอาลงก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นชุดนี้เลยละกันครับพร้อมแล้วก็เราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อยู่กัน ที่โอลด์แทฟฟอร์ด
A chance for these two teams to get their hands on some silverware in this competition.
เช่นเคยนะครับคุณผู้ ชมฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม
It's match day one and it all starts here.
ไปฮะ พร้อมแล้วเตรียมตัวเข้าสนามกันเลยครับผม วันนี้เนี่ยขอให้ฟอร์มดีๆเช่นเคยละกันนะฮะ
Don't go anywhere. All the action coming up next.
ขึ้นมาจังหวะนี้ครับดาโล มาต่อนี้บูโน่ฟนาสจังหวะนี้ยังได้อยู่ไหมไม่ได้ครับ
Now, this has
เอาแล้วบอลอยู่ที่กองหลังหายไปไหนหมดครับผมจังหวะนี้ฮะกองหลังหายไปไหนหมดฮะแล้วตบมาต่อตรงนี้แล้วก็ป้องกันได้ครับโอ้โหเกือบไปครับ บอลจังหวะนี้โดนตัดได้ครับสวย แล้วบอลนี้ยกมาแล้วครับบอลมาถึงด้านของกานาโช
Out as our player
กานาโชจังหวะนี้ ดึงมาแล้วผมจังหวะนี้อาเรฮันโดกานาโชตบมาต่อแล้วยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
to see
1-0 จากลาสมุสฮอยลุน นาทีที่ 17 เท่านั้นครับผม นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมกานาโชพาขึ้นมาเองและเห็นฮอยลุนอยู่ตรงนี้ตบมาต่อแล้วฮอยลุนก็ยิง
Falls to him,
สบายๆครับผมลูกนี้ฮะ
That's a really nice finish.
ถือว่าไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยครับลูกแรก บอลมาถึงหน้าของลาลีเกอร์ครับ ไหลมาต่อจากนี้ที่สเตน รอต เอาแล้วรอตสปินมาต่อจากนี้ก็เสร็จสิครับผม ไม่ได้นะหนูจะไปไหนล่ะ แล้วบอลมาต่อจากนี้โคพาวเมอร์ครับแทงมาต่อจากนี้ลาสมุสฮอยลุน
Through.
แล้วผมฮอยลุนตัวนี้ซัดไปเลยเรียบร้อยครับผมโอ้โห 2-0 ลาสมุสฮอยลุน
Just a matter of
แล้วคนเดียว2ลูกครับคุณผู้ชม นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมแทงมาจากโคพาเมอร์แล้ววิ่งมาต่อจังหวะนี้ครับเข้ากรอบมาแล้วก็
And it's a brilliant finish.
ยัดไป เลยลูกนี้ครับผมคม
He strikes through the ball.
กริบ
The keeper has no chance.
นี่ครับมีแตะที
It's a superb finish.
นึงแล้วก็ซัดซ้ายไปลูกนี้ครับ
Doing.
จ่ายมาต่อจังหวะนี้ครับพาเมอร์ครับมาถึงที่ฮอยลุนแทงมาต่อจังหวะนี้ไปครับกานาโชดึงกลับมานิดนึงครับผมแล้วก็ยกมาต่อจังหวะนี้บอลถึงฮอยลุนได้อยู่แล้วก็จ่ายขึ้นมาต่อแล้วบอลมาต่อนี้ดาโลเปิดมาต่อนี้ยิงลูกนี้เรียบร้อยแล้วโคพาวเมอร์ครับ
And surely there's no way they can throw this away now.
3-0 ครับ หนาวเลยทีเดียวผมหนาวเลยฮะจังหวะนี้ โอ้นี่ครับบอลจากนี้ครับฮอยลุนครับ
Well, here's the replay, and it's a good ball in.
ตบมาต่อจังหวะนี้แล้วพาว เมอร์รออยู่ตรงกลางแล้วนะครับ
Hard and low, causing plenty of issues for that back line, and it makes the striker's job.
ผม โอ้โห ลิ้นพันอีกแล้วครับผม แล้วบอลมาอยู่ที่วูฟบิงเกลครับ จังหวะนี้ตัดได้อุกาเต้ครับบอลมาถึงหน้าดาโล มองครับผมจังหวะนี้แทงมาต่อตรงกลางครับได้อยู่
Heard of a goal somewhere else.
แล้วไหลมา ต่อนี้นี่ครับเล่นกันแบบเป็นสามเหลี่ยมครับแล้วบอลจังหวะนี้โคพาวเมอร์มา พาวเมอร์เดี๋ยวยกข้ามมาต่อตรงนี้แล้วก็ยิงไปเลยละกันนะเรียบร้อยครับผม 4-0 นะเมสันกรีนวูดเอาแล้วฮะ
Error with that.
เริ่มไหลครับผมคุณผู้ชม
Yeah, it's a great strike.
นี่ครับบอลจบอันนี้ฮะโคพาเมอร์ยกมาต่อแล้ว
What a rocket. He catches it so sweetly.
กรีนวูดครับผมลูกนี้
The keeper's got absolutely no chance.
ตุ้มไปเลยครับไม่ต้อง รออะไรครับ บอลมาถึงโคพาเมอร์ครับจ่ายลงมาต่อนี้ได้อยู่บูโน่
Bruno Fernandes.
มาให้ได้การอาโชพลิกมาแล้วไปครับผมบอลจังหวะนี้ แล้วลาสมุสฮอยลุนรออยู่ตรงกลางครับผมจังหวะนี้เปิดมาเลยลูกนี้แล้วฮอยลุนโขกไปต่อก็เซฟได้ครับ uninstall กรีนวูดมาถึงที่โคพาเมอร์ครับโคพาเมอร์จังหวะนี้ขอลองทักทายหน่อยละกันก็ไม่ได้ครับและบอลมาเข้าทางกรีนวูดแทน กรีนวูด ไหลมาต่อนนี้บอลที่โคพาเมอร์ที่ลองปั่นซ้ายดูลูกนี้ก็ uninstall รับได้สบายๆแมนยูเปลี่ยนตัวเลยนะครับผมเอาทางด้านของ คาเซมิโร่เข้ามาสุพนัทเข้ามาแล้วก็เซอร์ซี่เข้ามาครับผม แล้วบอลที่บูโน่เปิดมาต่อแล้วก็มีตัวโค้งลูกนี้มาร์ติเนสก็
Oh, it's a really good header.
uninstall แม่งเซฟได้อีกแล้ว
Met by a more than decent save.
บูโน่บอกไม่ยอมขออีกทีแล้วกัน แล้วบอลเจ้านี้ย้อนมาต่อแล้วโค้งลูกนี้ก็ออกข้างไปครับ บอลมาต่อครับจังหวะนี้ไหลมาถึงครับบอลมาที่ลอต ตัดได้ครับผมดาโล
United recovering possession well.
แทงมาแล้วบอกว่าจะนี้มาที่หน้าของอาเรฮันโดกานาโช
Be a chance to break here.
แล้วกานาโชวิ่งไปต่อครับผมนี้ไปฮะกานาโชไป มาแล้วจังหวะนี้อาเรฮันโดกานาโชยิงลูกนี้ก็ยังเซฟได้ครับผม
There to do.
และก็หมดเวลาครับผม
Leading the fans here.
แมนยูชนะทเวนเต้ด้วยสกอร์ 4-0 ครับ
To get their campaign underway. Your thoughts, Sue?
ฟอร์มดีต่อเนื่องครับผมเริ่มมา
Yeah, it's the start they would have wanted.
ฮะ
3 points on match day one. You can't complain about that. And I'm sure they'll be looking forward to the next one now.
สถิติของเกมนี้ครับผมแมนยูครองบอลอยู่ที่ 46% ครับมีโอกาสยิง 16 ครั้งได้มา 4 ลูกนะครับส่งสำเร็จ 90 ครั้ง tackle 38 ครั้ง tackle ชนะไป 16 ครั้งเลยนะครับเลี้ยงบอลสำเร็จ 91% ยิงแม่นยำ 63% แล้วก็ส่งแม่นยำอยู่ที่ 87% นะครับฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวฮะ เอาละครับคุณผู้ชมเกมสุดท้ายครับผมอยู่กันในศึกพรีเมียร์ลีกจะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับคุณผู้ชมตารางคะแนนตอนนี้นะครับเราตกอันมาอยู่อันดับที่ 2 แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนื่องจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะเตะไปก่อนแล้ว 1 เกมนะครับผมมี 15 แต้มครับเกมนี้เราก็ต้องชนะให้ได้นะครับผมเพื่อที่เราจะได้กลับไปเป็นที่ 1 เหมือนเดิมนะครับพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับก่อนเกมนะครับคุณผู้ชมตัวที่คาดการณ์ว่าจะลงนะครับผมทางด้านของสเปอร์มาในแผน 4-2-3-1Y นะครับกองหน้าเป็นโซลันกี้ครับผมกองกลางตัวรุกเป็นแมดดิสันครับตัวรับมีบิซูมากับซานะครับผมปีกขวาคูรูเซฟสกี้ปีกซ้ายซอนเฮืองมินครับผมกองหลังฟานเดเวนจับคู่กับโรเมโรแบ็คขวาปอโรแบ็คซ้ายอูโดกี้และโกเป็นวิคาริโอนะครับ5เกมล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ Tactical Preset มาในแบบ Gegenpressing เหมือนกับเราเลยนะครับผม Key Defense จะเป็นฟานเดเวนกับอูโดกี้ครับ Key Attack ก็จะเป็นวิคาริโอปอโรแล้วก็โรเมโรเลยนะครับแต่เอาจริงๆนี่จากที่ผมมองทีมเขาแล้วนะครับผมตัวหลักที่จะมาทำประตูนั่นก็คือซอนเฮืองมินกับแมดดิสันนะครับบอกเลยว่า 2 ตัวนี้นี่โคตรอันตรายครับไปครับเดี๋ยวจะเป็นไงก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนักเตะของเรานะครับคุณผู้ชมเนื่องจากทางด้านของเมสันกินวูดเหนื่อยเราจะเอากานาโชลงแทนในเกมนี้นะครับที่เหลือก็ใช้ชุดนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นไงค่อยไปเปลี่ยนแปลงกันในเกมครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ
A warm welcome to Old Trafford.
เอาละครับยินดี ต้อนรับเข้าสู่โอแทฟฟอร์ดนะครับคุณผู้ชม
I'm Guy Mowbray, and alongside me for commentary is Sue Smith. And it's a game from the Premier League on the way.
แมนยู เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ
It's Manchester United versus Tottenham Hotspur.
เดี๋ยวมาดู 11 ตัวจริงกันดีกว่านะครับ
Thanks, Guy. Well, being in and around the ground before kick-off, the fans are buzzing.
ผมว่าวันนี้ นี่ จะเป็นยังไงฮะ จะจริงตามที่เราดู analysis ไว้หรือเปล่านะ
They can't wait for this game. So hopefully it's a fast pace.
ครับผม
Here's how Manchester United line up.
11 ตัวจริง ครับคุณผู้ชมทางด้าน ของแมนยูก็ตามที่เรา
Yeah, it looks like a 4-3-3, and I think in midfield they'll have one deeper and the other two a little bit further forward.
ตั้งไว้เลยนะครับคุณผู้ชม ฮะเปลี่ยน แค่กานาโชมา ยืนทางด้านขวานะครับ
But they also have that option to have the two deeper lying midfielders if they do start to get overrun.
ฝั่งตรงข้ามนะครับผมเดี๋ยวรอดูครับว่ามีการเปลี่ยนตัวอะไรหรือเปล่านะครับ
This is the Spurs starting lineup.
Goalkeeper นะครับผม
Well, it looks like a 4-2-3-1 when they're in possession, may go to a 4-5-1 when defending.
เป็นทางด้านของพิคาริโอครับกองหลังนี่โรเมโรฟันเด เวนปอโรอูโดกี้ครับกอง
I think the double pivot in midfield, they're key to protect the back line, but they also need to get forward to support the press.
กลางเมียซากับเกรครับ มีแมดิสันคูลูเซ ฟสกี้แล้วก็มี แวนเนอร์เปลี่ยน มาคนนึงครับผมแล้วก็ซอนเฮอร์มินมายืนกองหน้าครับ
There's going to be plenty of threat from the wide midfielders too, I'm sure.
ว่าแล้วครับว่าต้องมีการเปลี่ยนตัว ไม่มีโซลันกี้หรอก
This one,
มาครับคุณผู้ชมลุยกันต่อ
and welcome everyone to England's Northwest.
บอลมาที่โคพาเมอร์ครับตบมาต่อจังหวะนี้ครับบอลไหลมาที่มาคัสแรดฟอร์ดและแรดฟอร์ดลองยกมาจังหวะนี้ให้ที่ฮอยลุนโขกลูกนี้ ไม่ตรงกรอบโอ้โหนึกว่าจะได้ซะแล้วลองลักไก่บอลมาที่เดลิสครับไหลมาต่อนนี้มาที่มาร์ติเนส ดึงก่อนเลยครับโดนซอนไล่อยู่ครับบอลมาที่โอโดกี้อุกาเต้ครับอุกาเต้จะจ่ายมาไม่แม่นครับบอลมาที่แวนเนอร์ครับ ส่งมาต่อจากนี้แมดดิสันเข้ากลางมาต่อที่ซอนเฮอร์มินครับซอนแทงมาแล้วผมจังหวะนี้ครับแล้วก็โดนไหมจังหวะนี้เซฟได้ครับบอลมาต่ออยู่ที่กานาโชยกมาต่อจังหวะนี้ฮอยลุนโคกไม่ได้ครับและบอลมาถึงจังหวะนี้ต่อก็ฮอยลุน ไหลมาต่ออยู่นี้อุกาเต้ครับมาถึงจังหวะนี้บอลมาที่มาซาอุยมาซาอุยอยู่นี้เปิดเข้ามาต่อแล้วก็ไม่มีอะไรครับผม บอลมาเข้าทางคูเซฟสกี้เปิดเข้ามาต่อการาโชโคกไป โคพาเมอร์ฮะตรงกลางมันว่างโคเมอร์บอกกูไปแล้วจ้ากูไปแล้วครับผมจังหวะนี้โคพาเมอร์เอาฮะไปครับผมจังหวะนี้โคพาเมอร์มีความเร็วแล้วก็ปั่นไปเลยก็เซฟได้ครับผมวิคาริโอฮะหมดแรงแล้วครับ ลูกชอแทงมาต่อจังหวะนี้ครับบอลมาที่มาคัสแรดฟอร์ดครับและแรดฟอร์ดจังหวะนี้ไปครับผมแรดฟอร์ดมีความเร็วแรดฟอร์ดโดนเบียดแต่จังหวะนี้กูไปต่อได้และแรดฟอร์ดบอกกูไม่สนครับผมกูดึงก่อนเลยฮะจังหวะนี้คืนมาบอลมาที่ลูกชอครับ และไหลมาต่อจังหวะนี้ครับบอลมาที่โคพาเมอร์ และยกมาต่อฮะจังหวะนี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โห แล้ววันนี้เราต้องค่อยๆเข้ากันครับค่อยๆเข้าจังหวะนี้ได้อยู่ครับไป บอลมาที่โคพาเมอร์ครับลงมาข้างล่างว่างครับผมมาต่อที่กานาโช และกานาโชจังหวะนี้เอาไงครับผมเปิดมาเบาๆที่ลาสมุสฮอยลุนโคก็ไม่ได้ครับเบาเกินไปฮะ บอลมาต่อที่บิซูมาครับมาให้ที่คูลูเซฟสกี้จังหวะนี้ส่งต่อมาครับบอลมาแล้วโยนข้ามมาจังหวะนี้ บอลมาต่อแล้วก็แทงคืนมาครับผมจังหวะนี้แล้วจ่ายเข้ากลางมาก็ยังไม่ได้ครับ และบอลจะเข้าทางอีกแล้วเข้าทางอีกแล้วเข้าทางอีกแล้วจังหวะนี้เข้าทางแล้วยิงลูกนี้มาแล้วก็หวดทิ้งไปเลยลูกนี้โอ้โหต้องไปก่อนครับ ลูกชอ ค่อยๆกันไปครับผมจังหวะนี้ครับบอลมาที่โคพาเมอร์ครับ พาเมอร์ตัวนี้ยกมาต่อครับบอลมาถึงแล้วก็ยิงไปเลยลูกนี้ก็อีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผมโอ้โหลาสมุสฮอยลุนนาทีที่76ครับผม มาแล้วโอ้โหรอตั้งนาน นี่ครับบอลจังหวะนี้ดูครับผมตบมาแล้วก็เรียบร้อยครับผมมาฮะลูกซ้ำเขาเรียกลูกซ้ำ เปี้ยง เรียบร้อย แล้วจังหวะนี้มาต่อครับบอลไหลมาถึงแล้วจังหวะนี้มาร์ติเนสครับ ส่งมาต่อจังหวะนี้ไม่ได้และเข้าทางทางด้านของซอนเฮงมิน ซอนเปิดเข้ามาต่อจังหวะนี้แล้วก็มือเชี่ยเอ้ย โอ้ ยอยากร้องไห้ครับคุณผู้ชมแม่งทำไมแนวรับเกมรับทำไมภาคนี้มันเล่นยากกว่าเดิมเยอะเลยอะ โอ้โห คูรูจังหวะนี้เอาไงฮะตกมาต่อได้ครับพาเมอร์ ไหลมาต่อถึงแรดฟอร์ดครับและมาถึงจังหวะนี้ให้ที่โคพาเมอร์ได้แล้วก็เห็นฮอยลุนอยู่ตรงกลางพอดีแล้วก็มงไปลูกนี้ก็ ไม่ดีอีกครับฮอยลุนแล้วก็หมดเวลาครับคุณผู้ชม เสมอกันไปที่1-1ครับโอ้โหบอกเลยว่าภาคนี้มันเล่นเกมรับยากมากๆเกมรุกก็ยากครับ โอ้เหนื่อยเลยครับคุณผู้ชม เส้นทางของแมนยูบอกเลยว่าไม่สวยงามเท่าไหร่แล้วนะครับผมถึงจะยังไม่แพ้ก็ตามนะครับ สถิติของเกมนี้นะครับผมแมนยูครองบอลอยู่ที่ 41% ครับมีโอกาสยิง 5 ครั้งเท่านั้นได้มาแค่ลูกเดียวนะครับส่งสำเร็จ 83 ครั้ง tackle 35 ครั้งชนะไป 11 ครั้งนะครับผมเลี้ยงบอลสำเร็จ 89% ยิงแม่นยำ 100% แล้วก็ส่งแม่นยำอยู่ที่ 76% ครับผม เอาละครับคุณผู้ชม part นี้เราก็เอาไว้กันเป็นประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมก็เป็นบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ชอบนะก็ยังไงนะก็อย่าลืมฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผมบอกเลยว่า part นี้เหนื่อยมากๆเลยนะครับ gameplay นี่ก็ยังไม่ค่อยชินกับมันสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมก็ยังไม่สามารถแบบว่าสู้กับบอทระดับยากสุดได้แบบว่าทิ้งห่างอะไรมากได้นะครับผมยังไงก็ต้องค่อยๆเล่นกันไปละกันนะครับบอกเลยว่า ทีมแรกก็จะเป็นงี้แหละครับผมสำหรับภาคใหม่เนาะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับผมและเดี๋ยวไว้พบใหม่ part หน้าครับแล้วเจอกันนะครับ